เรามาอยู่กันในเกม Roblox map Blox Fruits นั่นนะ ไอใครนะที่บอกในไอเนี่ย ในโมจิฟาร์มเอ้ยใช้ผลโมจิ แต่ไอเนี่ย พี วี พี ไม่เก่งอะ่ะ ใครบอกว่าจะเล่นด้วยนะ ไปกลับไปดูในคอมเมนต์ตัวเองโมจิแต่ พี วี พี ไม่เก่งด้วยนะ จะรู้ โอเค วันนี้เราจะมาฟาร์มผลยางให้ถึง มาสองร้อยยี่สิบห้ากันนะ ไอ้นี่เราก็ฟาร์ม มาแล้ว <laughs> ฟาร์มมาแล้วแต่เพิ่งจะมาทำคลิป โอเคก็ช่างมันเถอะ อืม ไม่โดนหรอก หลบไปดิจิตอล จู่ๆก็โดน สองร้อยพอไหม เราเราเราไม่ใช่สายฟาร์ม เราเราเป็นสายนี่ เราเป็นสาย obby เราคือสาย obby เราไม่ใช่สายฟาร์ม โอเค เริ่มต้นตัวที่สอง โอเค เดี๋ยวไปทำ อี พี สองคลิปนี้เดี๋ยวทำให้ถึงสองร้อยสิบห้า
ยิ่งขึ้นค่ะ คือของ
ตาย ตาย ตายไปยัง อยู่ไหน
ดวงใจเทวพรหม
มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน เออเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เป็นสองร้อยสิบ
อยู่วันที
สองร้อยสิบก็ฟาร์มจนจะบ้าตายอยู่แล้ว แค่สองร้อยสิบก็จะฟาร์มจนบ้าตายแล้ว โอ้ คือผลโมจิอะ แล้วก็ฟาร์มถึงม้าสองร้อยแล้วใช่ไหม เราฟาร์มถึงม้าสองร้อยแล้วอะ แล้วก็คิดว่าคงง่ายๆ แต่ผลยางมันไม่ง่ายไง คือประเด็นอะมันไม่ใช่สายโลเกีย มันไม่ง่ายอย่างที่คิด มันบ่ง่ายอย่างที่คิด รอรอรออีกตัว รออีกตัว บอกว่าให้รออีกตัวไง ไม่รอก็ได้ ตาย ตายคนละทีก็ได้ เอาไปไหนแล้ว อย่าบอกนะว่ามันตายแล้วอ่ะอย่าบอกนะอีกตัวหาย อยู่ไหน มันอยู่ไหนอ่ะ เอาอีกตัวหายเฉย โอเค ตัดเลยดีไหม ตัดไปตอน ไอ้นี่เลยดีกว่า มาร์ท สองร้อยเก้า เจอโป โป คือเมื่อกี้มันบั๊กอ่ะ แล้วคือแบบไอเนี่ย ตัวมันลากไปกับพื้นอ่ะ แล้วพอวิ่งอ่ะ ไอไอขาข้างขวามันก็กระดกกระดกกระดก แล้ว แล้วถ้าเราลงไปในน้ำนะ มันจะมองไม่เห็นเลยเว้ย ถ้าเราเปลี่ยนดาบอ่ะ หรือไม่เราก็ถือดาบเอาไว้อ่ะ มันจะมองไม่เห็นเลย เราเจอโป มันไม่เท่าเลยเลย เราลงน้ำปุ๊บ แบบ มันลงมาแบบแล้วก็ลอย ลอยตามมาเลย แล้วมันก็ แบบเราอยู่ข้างหน้าด้วยซ้ำอ่ะ โอ้โห ไข่นะเมื่อกี้ ไอไอไอ พวก ที่มันแต่งตัวกากๆนั่นแหละ ใครสักคนนั่นแหละ โปร มันไม่ได้เปิดฮาคิด้วย อืม Blox Fruits อะพอเวลาเราแบนไอ้พวกโปรใช่ปะมันไม่โดนแบน แต่ถ้าเราโดนแบน แบนด้วยกัน เราโดนแบน แต่โปรไม่โดน What?